เปลี่ยนคำ
ชมพู่
ขา
ดูแล้วยังไง
เหมือนหนูตอนเด็กๆเลยอะ เหมือนเลยอะคุณผู้ชม
<laughs> จริง
ทะเลนแบบโอ๊ยตายแล้วลูกเอ้ยนึกว่าดู
เล่นหน้าเล่นตานะ
เด็กๆหนูชอบทำอากาซ่าให้พ่อกับแม่ดู
อ๋อเหรอ
เหมือนหนูเลยอะ เล่นหน้าเล่นตา
เออน่าเอ็นดูจังเลยอ่ะคู่เนี้ย
โอ้
ดูสิแล้วน้องเก่งมากเลยอ่ะ
ทั้งพ่อทั้งลูก อืม
น้องเก่งมากจำได้หมดเลยนะเออแล้วทุกครั้งที่พูดจบต้องเล่นหน้าด้วย
แล้วมีหยอดซาวไงตุ้ม
เออมีอีกนะมีอีกนะ
มีอีกเหรอ
มีอีกนะมีนะอ่าไหนเปิดมาซิเปิดมาซิ
อะไรอีกอะไรอีก อันนี้ อี พี สี่
เปลี่ยนคำหยาบ
ให้กลายเป็นคำสุภาพ อี พี สอง
หน้าด้าน
หน้าแข็งเท่าธรณี
เสนอหน้า
present ตัวเองเก่งนะเนี่ย
แอง หลงตัวเอง
วัตถุสะท้อนเงาไม่มีแล้วหรอ โอ้ย
อยากรู้อยากเห็น
สนใจใครรู้ธุระเพื่อนบ้าน
โอ้โห รักพื้นบ้านไหนไหนไหน
ดูดูดู
สร้างภาพ
ผู้ผลิตภาพลวงตา
ดูยังไงก็เป็นชมพู่ตอนเด็กจริงๆ
โตมาอยู่วงการบันเทิงเชื่อแม่
จริง
เชื่อแม่
ลูก หนูต้องมาทางนี้
ไม่งั้นก็ต้องเป็น
หนูดูอนาคตของหนูไว้
ต้องเป็นตัวตึงในกลุ่ม
จริงๆเก่งมีความสามารถกล้าแสดงออก
น่ารัก น่ารัก ใช่
เนาะคนดูไป สามจุดสี่ ล้านวิว
โอ้โห
แล้วก็ไปแซวนะ
ว่าไง
ไหนบอกว่าสุภาพแรงทุกดอก
<laughs>